กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ วันที่ 4 สิงหาคมนะครับ 68 นะครับ บั้งที่ 1 คิงโพธิ์ดำนะครับ 90 เพียง 300 ได้ 405 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 2 อ้วนแล้วอ้วนเลยนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 140 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 3 นะครับ คำสะอาด 60 70 ได้ 233 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 4 ภูเวศนะครับ 70 75 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 5 ไล่น้อยนะครับ 50 60 ได้ 135 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 นะครับ ท่อ 3 เจโพธิ์ดำนะครับ 80 90 นะครับ ได้ 380 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 7 น้องซันเดย์นะครับ บวกหนองสวรรค์นะครับ 82 92 ได้ 265 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ สมประศักดิ์นะครับ สมประศักดิ์นะครับ 80 90 ได้ 300 พอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ ส.ทวีวุฒินะครับ บวกนครลำดวนนะครับ 245 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาด บั้งที่ 10 สายแน่นนะครับ 81 9 71 81 ได้ 355 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 11 น้องมายูนะครับ 95 305 วิได้ 340 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 12 อิมเมจนะครับ 70 90 ได้ 337 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 13 นะครับ เขยสุรินทร์นะครับ บวกเสี่ยเบสนะครับ 83 เบอร์เดียวได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 ดงบังนะครับ 70 80 ได้ 153 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 ส.ราชวงศ์นะครับ 95 5 วิได้ 390 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 16 ภูเก็ตนะครับ 93 เบอร์เดียวได้ 260 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ ที่ลี่ร้อยเอ็ดนะครับ 70 80 ได้ 80 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ เพชรภูดินนะครับ 94 304 วินะครับ ได้ 294 คะแนนเจ้าเกิบนะครับ บั้งที่ 19 คนสร้างโบสถ์นะครับ 70 80 ได้ 310 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 ลูกเทพนะครับ 70 75 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 นะครับ หงฟ้าท่าไฮนะครับ 80 85 ได้ 380 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 22 นะครับ หมงเหม็งบวกประพัดนะครับ 50 60 ได้ 250 คะแนนเจ้าเกิบนะครับ บั้งที่ 23 นะครับ เสี่ยไทยนะครับ 68 70 ได้ 135 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 24 ปลาไหลนะครับ 55 เบอร์เดียวได้ 288 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 25 น้องน้ำหวานนะครับ 60 70 ได้ 130 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 26 สีฟ้านะครับ 80 90 ได้ 337 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 27 เขยนาคูนนะครับ 83 เบอร์เดียวได้ 178 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 28 นะครับ เพชรชาววังนะครับ 70 75 ได้ 355 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 29 ใช่นั่นนะครับ น้องบวกหนองสวรรค์นะครับ 85 90 ได้ 315 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 30 แท่นน้อยนะครับ 90 เพียง 300 ผ่านนะครับ บ่ฮู้ว่าได้เท่าใด บั้งที่ 31 ครัวพูนศิลป์นะครับ 97 กับ 307 วินะครับ ได้ 290 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 32 เขียวไพลินนะครับ 64 เบอร์เดียวได้ 290 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 33 สว่างภิรมย์นะครับ 90 เพียง 300 ได้ 245 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 34 พญาช้างดำนะครับ 85 5 วิได้ 385 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 35 ประธานเนงนะครับ ได้ 75 ได้ 305 คะแนนผ่านนะครับ 72 นะครับ 72 เบอร์เดียวได้ 305 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 36 หัวใจเพชรบวกเจ๊อ๋อยนะครับ 68 70 ได้ 270 คะแนนจาวหมวกนะครับ บั้งที่ 37 คนน้อยนำโชคนะครับ 95 5 วิได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 38 สายน้ำดอย สายน้ำดอยนะครับ สายน้ำดอย <laughs> อ่ะ 85 95 ได้ 348 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 39 นะครับ ธนพัฒน์ 85 305 วิได้ 285 คะแนนจาวเกิบนะครับ บั้งที่ 40 หนุ่มภูเก็ตนะครับ 90 เบอร์เดียวได้ 280 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 41 หลานพญาแถนนะครับ 85 90 ได้ 192 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 42 นะครับ ท3 นะครับ นนทวัฒน์ อะไหล่ยนต์นะครับ 90 10 วินะครับ ได้ 230 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 34 บิ๊กต้อมนะครับ 80 90 ได้ 178 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 42 ปาริชาติ ปริตาทีมนะครับ 70 เบอร์เดียวไม่ผ่านนะครับ บ่ฮู้ได้เท่าใด บั้งที่ 45 นะครับ เทพปัญญาบวกปาเทพนะครับ เพียง 30 บ่ฮู้ได้เท่าใดนะครับ ขออภัยบ่มีข้อมูลนะครับ ลืมเบิ่งนะ บั้งที่ 46 คิงโพธิ์ดำบวก ส.ราชวงศ์นะครับ เพียง 10 วิได้ 205 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 47 เจ้อ้อนะครับ 95 เพียง 300 ได้ 285 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 48 สายแน่นนะครับ 75 85 ได้ 300 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 49 ท3 ใบเตยบวกเลี้ยงหมูนะครับ 30 55 ได้ 360 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 60 บักล่องกองนะครับ 60 เบอร์เดียวได้ 127 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 51 ดงบังบวกน้องมาลีนะครับ 78 เบอร์เดียวได้ 240 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 52 ปูแสนเมืองนะครับ 50 55 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 53 ท3 หนุ่มเมืองคำนะครับ 50 80 ได้ 420 คะแนนผ่านนะครับ โอ้ ราคาสูงกับผ่านสูงนะครับ บั้งที่ 54 เพชรชาววังนะครับ 75 80 ได้ 137 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 55 ชายเล็กนะครับ 85 95 ได้ 285 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 56 ไอดำนะครับ ไอด้านะครับ 90 เพียง 300 ได้ 225 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 57 เสี่ยบาทบวกแท่นน้อยนะครับ 95 5 วิได้ 115 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 58 ขนาด ท3 อัมพวันนะครับ 10 30 ได้ 340 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 59 ลาน้อยบวกหนุ่มนาดีนะครับ 94 9 วินะครับ ได้ 200 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 60 นะครับ ส.ทวีวุฒิ บวกนครลำดวนนะครับ 95 3 วิ ได้ 335 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 61 ดอกเหมยนะครับ 95 กับ 303 วิ ได้ 297 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 62 สว่างภิรมย์นะครับ 95 310 วิ โอ้โห กลายเป็นสว่างเป็นลมนะครับ ได้ 20 คะแนนไม่ไหวนะครับ หนักเลยนะครับ หางขาดนะครับ บั้งที่ 3 นะครับ ใจรักนะครับ บั้งที่ 63 ใจรัก 75 80 ได้ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 64 เทพต่อนะครับ 60 65 ได้ 238 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 65 แท่นน้อยนะครับ 93 3 วิ ได้ 112 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 66 มายู ทอ 3 นะครับ 55 85 ได้ 435 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 67 เจนีนะครับ 80 เบอร์เดียว ได้ 185 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งสุดท้ายนะครับ บั้งที่ 86 น้องลีโอโมบายนะครับ ลีโอโมบายนะครับ เพียง 15 นะครับ ปลาย 300 ได้ 280 คะแนนไม่ผ่านนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ